ตื่นได้แล้วค่ะ ใครมาปลุกก็คือไม่ตื่นต้องแม่แล้ว ต้องแม่แล้ว ต้องแม่แล้วค่ะ กับคนอื่นคือโวยดิ้น ไปว่ายน้ำดีกว่า
<laughs> ไปค่ะ
โยนลงน้ำแล้วนะ โยนลงน้ำแล้วนะ
<laughs>
ไปออกรบทุกวัน
กับคุณแม่ไม่กล้าโวยวาย
เอาอย่าสะดิ้งอย่าสะดิ้ง อย่าสะดิ้งอย่าสะดิ้งเดี๋ยวใส่รองเท้าก่อนไปข้างนอกไปก่อนเลย
ใส่รองเท้า
อุ้ย อันเนี้ย เจือน ระวัง เนาะหนูพี่ที่ไหนเล่นอะไรแล้วลูก หนู อุ้ยมาเอ็นดูมา
ลงสระไหมลูก
ไปเล่นน้ำไหมแม่ให้เล่นน้ำ ว่ายน้ำไหม ว่ายไหมกระโดดน้ำตุ้มเลยเอาปะ เอาไหมคะ เอาไหม เดี๋ยวแป๊บนึงน้องหันไปทางนู้นก่อนให้เขาดูปะ ดูปะ ดูปะ
<laughs>